ผ่านการรับรองที่ไทยแล้ว TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี สมาร์ทโฟน ห้า จี ราคาประหยัด คาดเปิดตัวพฤศจิกายนนี้ วันนี้ทาง IT FAST มีโปรดีๆมาบอกนะครับ กับ Lazada Payday ลดล้างสต็อก ช็อปส่งท้ายเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ครับ ลดล้างสต็อกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Flash Sale ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และคูปองส่งฟรี สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะจัดอะไร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดได้พบข้อมูลของ TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี สมาร์ทโฟน ห้า จี ราคาประหยัด ได้ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทยแล้วครับ คาดว่าเตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ โดยข้อมูลจากกสทช เผยว่า สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ TCL ที่ผ่านการรับรองเป็นรุ่นโมเดล ที เจ็ดหกเจ็ด เอช หนึ่ง ที่มีชื่อรุ่นว่า TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี ครับ โดย TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี เป็นสมาร์ทโฟน ห้า จี ราคาประหยัดที่มีหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้ว มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียด สิบสาม ล้าน สอง ล้าน และ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย รองรับการเชื่อมต่อ ห้า จี มี Wi-Fi มีบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง และ เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เอาละครับ คราวนี้เราต้องรอดูกันแล้วครับว่า สมาร์ทโฟนรุ่น TCL ยี่สิบ อาร์ ห้า จี จะมีราคาที่ไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ